สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับหวยออกมาแล้วครับเมื่อวานนี้ นะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หวยมันออกสามห้าหก งวดที่สิบหกสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมาก็ออกแปดหกห้า เที่ยวนี้ก็ออกกลับเปลี่ยนตัวเลขเลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันนั่นนะนะครับหวยนี่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันมันพลิกหัวไปพลิกหัวมา ลบ อะไรบางนิดนึงเลขเจ็ดก็เป็นเลขหนึ่งบางตรงตังงอยยาวออกมา นิดนึงก็เป็นเลขหนึ่ง เลขสามก็เป็นเลขแปดเพราะเลขแปดอะไรสามเขียนอย่างนี้ แปดเขียนอย่างนี้อันนี้ชนกันอันนี้ขึ้นมาชนกันมันก็เป็นแปดไหมล่ะอธิบายง่ายเลขหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ เลขหนึ่งเป็นอย่างนี้อ่าเลขหนึ่งเป็นอย่างนี้เลขเจ็ดก็เป็นอย่างนี้ อันนี้บางนิดนึงก็เป็นเลขหนึ่งไหมล่ะเลขเก้าก็พลิกไปพลิกมาหกกับเก้าเนาะเข้าใจง่ายๆไม่ต้องเข้าใจยาก หวยมันออกเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะครับ ออกสามห้าหก ถูกนะครับของหนังสือหวยและกลุงป่องมงคลที่ใบ้ไปสามตัวเข้าตัวเดียว สามตัวเข้าตัวเดียวเข้านะครับลุงป่องมงคลเข้าห้านะครับ อันไหนผิดเรากาไว้หมดอันไหนถูกเรากาถูกไว้วงกลมสีแดงให้ดู นะครับหนังสือหวยก็ไปเข้าหลักร้อยนะครับ สามนะครับเข้าหลักร้อยสามห้าหกไง สามห้าแล้วเอาหกใส่ไงต่อกันไปเลยนะครับมันจะมีเชื่อมกลางก็มีนะครับบางทีอ่ะ สมมุติมันจะเชื่อมกลางมันก็จะเชื่อมเป็นสามหกห้าอย่างเงี้ย อันนี้ออกสามห้าแล้วก็ไปหกหาตัวมาใส่ไงอีกตัวหนึ่งไงหาเองอีกตัวหนึ่ง นะครับเข้าใจง่ายๆถูกนะครับเราไม่ได้มโนเรามีหลักฐานทุกเทปทุกงวด นะครับถูกนะครับ ข้างบนนะครับหลักห้าครับหลักห้าตัวแรกเลยครับตัวแรกเลยห้าหก ใครซื้อหลักหกก็ถูกอ่ะใครซื้อหลักห้าก็ถูกนะครับ ออกสามห้าหกนะครับข้างล่างแถมนะครับข้างล่างแถมจะเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับมันมีหนึ่งสามแต่มันออกสามหนึ่งถูกไหม อ่ามีหนึ่งสามแต่มันออกสามหนึ่งผมวงกลมให้ชัดเจนแล้วนะครับให้ตรวจตรวจสอบผมได้เลยครับสำหรับ เอฟ ซี แท้ๆของแท้ครับ ไม่ใช่นักวิจารณ์คอยแซะคนนั้นทีคนนี้ทีอันนั้นไร้สาระ เราฟังไว้เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขแทน เพราะเรามาเดินทางถูกของเราแล้วเราตรวจสอบได้ทุกงวดว่าถูกจริงถูกทุกงวด มั่วไหมครับไม่มั่วต้มท่านไหมไม่ต้ม หลอกลวงท่านไหมไม่ใช่หลอกลวงท่านมันถูกจริงๆครับ แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับท่านที่มาสายนี้อยู่แล้ว เขาไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกครับสายนี้เขาไปทั่วในป่าในเขาไป ไม่ถูกก็มีนะครับไม่ว่ากันนะครับมันสายใครสายมันสายหวยก็ต้องมาทางนี้แหละ สำหรับลุงป่องมงคลโคราชยืนยันตลอดว่าถูกทุกงวดถูกทุกงวดมีหลักฐานเช็คมีหลักฐานให้ดูมีหลักฐานให้ตรวจสอบเราไม่ลบเทปนะครับ ไปดู หลักฐานได้ จากช่อง YouTube ลุงป่องมงคลชื่อภาษาไทย ช่อง YouTube นะครับลุงป่องมงคลชื่อภาษาไทยตรวจสอบผมได้นะครับโอ้สามสิบสี่สิบปีตรวจสอบย้อนหลังไปเลยครับย้อนหลังไปเลยนะครับย้อนหลังนะครับมาเริ่มงวดใหม่วันที่สิบหก กันยายนนะครับ หกแปดนี่แหละนะครับหนังสือหวยให้มาแล้วครับ หลักสองหลักสี่หลักสามนะครับหลักสองหลักสี่หลักสามใช่ไหมใช่หลักสองหลักสี่หลักสามนะครับสามตัวมาตัวเดียวนะครับสามตัวมาตัวเดียว หลักสองหลักสี่หลักสามนะครับสามตัวเอามาตัวเดียวนะครับสามตัวมาตัวเดียวลุงป่องมงคลมีอะไรบ้างนะครับลุงป่องมงคลมี หลักหก หลักสามหลักศูนย์นะครับ หลักหก หลักสามหลักศูนย์ สามตัวเอามาตัวเดียวสามตัวเอามาตัวเดียวลุงป่องมงคลมีหลักหกหลักสามหลักศูนย์หนังสือหวยหลักสองหลักสี่หลักสามหนังสือหวยหลักสองหลักสี่หลักสามลุงป่องมงคลหลักหกหลักสามหลักศูนย์ หนังสือหวยหลักสองหลักสี่หลักสามครับแต่ละอาจารย์เอามาตัวเดียวที่ท่านชอบเอามาตัวเดียวคัดออกมาเลยนะครับแล้วก็เลขประจำวันนี่ก็เกี่ยวข้องเขาด้วยเหมือนกันนะครับหวยออกวันอังคารที่สิบหกกันยายนหกแปดนะครับมีหลักหกกับหลักเจ็ดนะครับมีหลักหกกับหลักเจ็ดนะครับ ตอนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับต้องดูในตารางงวดนี้มากเป็นพิเศษเลยทำมาไม่เคยเจอนะครับ เจอครั้งแรกจริงๆนะครับเจอครั้งแรกยืนยันนะครั้งแรก จะเยอะไปหน่อยนะครับแปดเท่าไหร่ล่ะ สองสี่หกแปด แปดหกสี่สิบแปด หกสี่สิบแปดนะสี่สิบแปดตัวเลยนะไม่ใช่สามสิบหกตัวนะครับสี่สิบแปดตัวนะครับไม่ใช่สามสิบหกตัว แต่ท่านก็ดูตามนี้แล้วกันนี่นะสามตัวเอามาตัวเดียวนี่นะลุงป่องมงคลแล้วก็หนังสือหวยเนี่ย ลุงป่องมงคลแล้วหนังสือหวยเนี่ยท่านเอามาแล้วตัวนึงสมมติว่าท่านชอบหลัก สมมติสมมติท่านชอบหลักอ่า สามมันตรงกันนะครับนั่นนะสามมันตรงกันนะสองเจ้าลุงป่องมงคลกับหนังสือหวยนะครับ เออมันจะอยู่หลักร้อยอีกไหมล่ะเราไม่แน่ใจนะครับเราไม่แน่ใจถ้าอยู่หลักร้อยก็จบไปก็เข้าทั้งสองอาจารย์ แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าท่านจะเล่นหลักใหม่ๆคือหลักสี่กับหลักศูนย์เนี่ย ท่านจะเล่นหลักใหม่ๆคือหลักสี่กับหลักศูนย์เนี่ย มันไม่ยากเดี๋ยวผมดู สคริปต์ก่อนนะครับ เมื่อกี้แผ่นหนึ่งอยู่ไหนนอกอ๋อไม่ได้เอามาแผ่นเล็กๆนะครับ ถ้าท่านจะดูหลัก ซื้อหลัก ใหม่ๆคือหลักศูนย์เนี่ย ซื้อหลักใหม่ๆก็คือหลักศูนย์ก็เรียงเอาแล้วกันในหลักศูนย์อยู่ข้างหน้านี่มีกี่ตัวล่ะ นะครับผมขานไม่ได้นะครับเพราะ สคริปต์อีกแผ่นนึงไม่ถือมาด้วย อยู่ในนี้หรือเปล่าเปิดขออนุญาตเปิดดูก่อนนะครับ สคริปต์เราไม่น่าจะหายไปไหนนะอีกแผ่นหนึ่งเล็กๆนะครับ ก็ไม่ต้องขานแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาของท่านนะครับ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันตรงไหนที่มันมีถ้าท่านชอบหลักศูนย์น่ะตรงไหนที่มันมีเลขศูนย์น่ะ นะครับท่านก็ไปเรียงเอาทั้งหมดนั่นแหละครับหลักศูนย์น่ะดูข้างหลังก็จะมันจะมีอะไรเนี่ยสามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็อะไรเนี่ยดูข้างหลังอะนะ เจ็ดศูนย์แล้วอะไรนะ มันมีเก้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์หรืออะไรอีกตัวอ่ะสองศูนย์นะครับสองศูนย์อ่าจำได้แล้ว ถ้าชอบหลักศูนย์ก็จะมีสามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์นะครับ ถ้าชอบใหม่ๆกิ๊กๆหลักสี่ก็จะมี หลักสี่นะครับขออนุญาตดูโพยหน่อยครับสคริปต์มันอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้หลักสี่มีเยอะนะครับสามสิบเอ็ดอ่ามีสิบเอ็ดตัวนะครับ หลักสี่มีสองแถวเลยสิบเอ็ดตัวนะครับ มีสิบเอ็ดตัวนั่นแหละตามนั้นแหละครับถ้าชอบหลักสองก็ซื้อหลักสองไปอ่านตามผมนี่แหละเรียงตามผมเลยครับ มันจะมีหกตัวเจ็ดตัวนั่นแหละแต่ละหลักแต่ละงวดนี้หลักถ้าจะเล่นหลักสี่มีสิบเอ็ดตัวนะ มันมีแนวนอนด้วยแนวตั้งด้วยนะครับรวมให้หมดที่มีหลักสี่เขาจะอยู่หลักร้อยก็ช่างหลักสิบก็ช่าง เออหลักหน่วยก็ช่างหลักสิบก็ช่างนะครับเพราะเลขมันสองตัวมันมีหลักหลักหน่วยกับหลักสิบ เราซื้อไปเลยถ้าเราชอบหลักสองมันจะอยู่หลักอะไรไม่สนใจแล้วครับดูเลขสองพอ ถ้าท่านชอบศูนย์มันอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็ซื้อไปให้หมดเลยครับที่มีหลักศูนย์นะครับมีเลขศูนย์นะครับอธิบายง่ายๆไม่ต้องอธิบายแบบ เราคุยกันแบบปัญญาชนแล้วนะครับถ้าชอบหลักสี่ตัวใหม่ๆอยากจะมาหลักสี่ก็มีประมาณสิบเอ็ดตัวไม่หนีได้หรอกครับเดี๋ยวมันมีหก หกแปด หกแปดมันก็จะมีนั่นแหละประมาณสิบกว่าตัวนั่นแหละหลักสี่นะครับดูเอาทั้งหมดทั้งแนวนอนแนวตั้งนะครับ ได้มาแล้วนะครับหนังสือหวยก็จะให้หลักร้อยมา หลักร้อยงวดที่แล้วไม่เข้านะครับงวดนี้ไม่แน่นะครับ มันก็จะมาตรงกันเลย สองกับสี่เลยตอนนี้ สี่กับสองเลยครับหลักร้อย สี่กับสองเลยหนังสือหวยให้มา มีสองกับสี่มีสิทธิ์ ที่จะมาหรือมีสิทธิ์ที่จะลงไปเป็นหลักหน่วยหลักสิบก็ได้มันเป็นไปได้ทั้งหมดเรื่องหวยไม่มีอะไรแน่นอน ให้หลักร้อยมาไปอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็ได้นะครับมันก็ไม่แน่นะครับเพราะหลักหลักสิบ หลักหน่วยมันมีหนังสือหวยมันก็ให้เลขสองเลขสี่เลขสามมาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้พิจารณาดีๆนะครับเป็น เรื่องราวของ แนวทางที่จะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับชมแล้วโปรดใช้วิ จารณญาณด้วยนะครับผมพูดสดๆเลยไม่ต้องขึ้นหน้าจอนะครับ มันเป็นเรื่องราวของที่มาที่ไปของ ลุงป่องมงคลโคราชนะครับเอามาจากไหนตัวเลขแล้วเป็น เรื่องที่เป็นแนวทางที่จะนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการเลือกในการชมในการดูในการพิจารณานะครับขอให้ท่านโชคดีทุกๆคนสวัสดีครับ